แชมป์ก็ไม่เคยได้ DPOY ก็ไม่มีไว้ครอบครอง MVP ก็ยังเป็นเรื่องที่ไกลตัว แต่ทำไมทางด้านของ Paul George ถึงกลายเป็น Ideal Wing หรือว่าปีกในอุดมคติของ GM และโค้ชหลายๆ คน รวมถึงผู้เล่นยุคใหม่ด้วย เดี๋ยวในคลิปนี้เราจะไปหาคำตอบกันครับ แต่ขอ disclaim ไว้นิดนึงนะครับว่าคลิปนี้เราไม่ได้พูดถึงเงินค่าตัวหรืออะไรนะครับ เราจะพูดแค่ skill set เท่านั้น อย่างแรกที่ Paul George มีเลยนะครับนั่นก็คือไซส์ครับเขาสูงประมาณ6ฟุต7ถึง6ฟุต8แล้วมี wingspan อยู่ที่6ฟุต11 ซึ่งนี่มันเหมาะมากครับกับการเป็นปีก และด้วยไซส์แบบนี้นะครับทุกๆคนก็คิดว่าการที่ผู้เล่น6ฟุต7 6ฟุต8เลี้ยงได้เนี่ยมันไม่ได้แปลกอะไร แต่ประเด็นคือทางด้านของ Paul George นะครับเขาทำได้ fluid ลื่นไหลและดีกว่าคนคนอื่นในไซส์เดียวกัน ตรงนี้ถือว่าเป็นที่ยอมรับของใครหลาย ๆ คนเลยนะครับ นี่แหละคือ ideal ข้อที่ 1 หรือว่าอุดมคติข้อที่ 1 นะครับ และเมื่อคุณมีการเลี้ยงที่ดีนะครับ อีกอย่างหนึ่งที่ Paul George ตามมาก็คือ shot creation หรือว่าการสร้างจังหวะยิงด้วยตัวเองครับ ที่หลาย ๆ คนในลีกนะครับที่เป็น forward ก็ไม่สามารถทำได้เหมือนเขา หรือว่าทำได้แต่ก็ได้ไม่ดีเท่าเขานั่นเอง
George now back in the game at the 7:32 mark. He goes to work in the paint, fakes a pass, spins, corks.
และเมื่อเราพูดถึง shot creation นะครับ สิ่งที่เราไม่พูดไม่ได้เลยนั่นก็คือเปอร์เซ็นต์การยิง 3 และ 2 แต้ม ต้องบอกก่อนนะครับว่าถึงเราจะเห็น Paul George ยิง mid range อยู่ประมาณหนึ่งเนี่ย เขาก็ไม่ใช่คนที่ยิงดีครับ แต่สิ่งที่ทำให้เขาดูมี upside หรือว่าหลายๆ คนเอาเป็นต้นแบบนั่นก็คือ เรื่องการยิง 3 แต้มครับ ผมอยากให้ทุกคนดูตรงนี้ครับ ทุกคนจะเห็นว่าการยิง 3 แต้มของ Paul George ตลอด 13 ปีหลังเนี่ยครับ ถือว่าดูดีมากๆนะครับ และเมื่อนับตั้งแต่ปีที่ 6 ลงไปเนี่ย volume หรือว่าจำนวนในการชูตของเขาเนี่ยก็เยอะมากๆด้วย เพราะฉะนั้นอันนี้เป็นการการันตีอย่างหนึ่งว่าทางด้านของ Paul George เนี่ยเป็นคนที่ยิง 3 แต้มได้ดี ทีนี้เราจะมาเจาะลึกเพิ่มตรงนี้นิดหน่อยครับ เพราะว่า 3 แต้มของ Paul George เนี่ยนะครับในการ catch and shoot เนี่ยดูดีมากๆ โดยเฉพาะ 6 ปีหลังนะครับเขายิงประมาณ 40%จากการยิง 3 แต้มประมาณ 4 ครั้งเลยทีเดียว เพราะฉะนั้นถ้าทีมไหนมี playmaker นะครับดีๆสักคนแล้วให้เขาไปเป็น off ball ไม่ว่าจะเป็น movement shooter นะครับหรือ spot up shooter ผมว่าก็ดีทั้งนั้นแถม Paul George ยังยิงได้ทั้งสนามอีกด้วย ทีนี้พอมาถึงเรื่องการ pull up นะครับ ในช่วงปี 18-19 จนถึงปี 2020-21 เนี่ย บอกเลยครับว่าต้องยกนิ้วโป้งให้เพราะว่ามันดีมากๆ ถึงแม้ว่าจะยิงประมาณ 3.4 3.5 ครั้งต่อเกมเนี่ยครับ โดยค่าเฉลี่ย แต่ว่านั่นก็เพียงพอแล้วครับ ที่จะทำให้จอร์จเนี่ยสามารถโจมตี drop coverage ของอีกฝั่งได้ แต่พอมาตั้งแต่ปี 21-22 มาจนถึง 23-24 เนี่ยครับ เปอร์เซ็นต์ของเขาตกลงมาประมาณหนึ่ง แต่ถามว่ายังเป็น threat อยู่ไหมยังมีอาคมพิษสงอยู่ไหม ก็ต้องบอกครับว่ามีครับ ถึงอาจจะไม่ได้โหดเหมือนเดิม แต่ว่าตรงนี้เนี่ยก็เป็นการ pressure point อีกจุดหนึ่งให้กับทีมได้เช่นกัน ส่วนอีกเรื่องหนึ่งนะครับ นั่นก็คือการจบแต้มใต้แป้นหรือว่าใน restricted area นะครับ ทางด้านของ Paul George ใน 5 ปีหลังนะครับ ผมรู้สึกว่าเขาพัฒนาขึ้นมา แล้วก็จะมีค่าเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ 67 ถึง 70%ครับ อาจจะไม่ได้ elite หรือว่าดูดีเวอร์ๆขนาดนั้น แต่ก็เป็นเปอร์เซ็นต์ที่พอยอมรับได้สำหรับผู้เล่นสูง6ฟุต8นั่นเองครับ ทั้งหมดทั้งมวลที่ผมกล่าวมานะครับ การเลี้ยงการสร้างช็อตเอง การยิงที่มีประสิทธิภาพนะครับ มันเลยรวมกันครับ แล้วกลายเป็นว่าเขามี threat ในเรื่องการเป็น playmaking ด้วย ก็ต้องบอกเลยครับว่าคนอื่นๆ หรือว่า star คนอื่นๆ ในทีมจะเล่นง่ายขึ้นครับ เพราะว่าบอลไม่ต้องตกอยู่ที่พวกเขาคนเดียว ต้องบอกก่อนครับว่าพอลจอร์จไม่ใช่ elite playmaker หรือว่า great playmaker ขนาดนั้น แต่การได้เขาเป็น secondary หรือว่า third playmaker ของทีมเนี่ย มันยิ่งทำให้ทีมมีมิติมากขึ้นไปอีก อย่างแรกที่พอลจอร์จต้องทำคือทำแต้มครับ แต่อย่างที่ 2 ถ้าทำได้ นั่นก็คือการเป็น playmaking ดี ก็จะช่วยทีมได้เยอะมาก ทีนี้นะครับหลายๆ คนก็อาจจะคิดว่า เฮ้ยคริสมิดเดิลตันเจเรมี่แกรนต์หรือว่าอะไรแบบนี้ก็ทำได้หรือเปล่า เกมรุกแบบพอลจอร์จโอเคครับ เพราะว่าเรายังไม่ได้พูดถึงอีกจุดจุดหนึ่ง นั่นก็คือเกมรับของเขาครับ สิ่งที่ทำให้พอลจอร์จนะครับกลายเป็นปีกในอุดมคติเนี่ยก็เพราะว่าตัวของเขามีเกมรับที่ดีและอเนกประสงค์ครับ ไม่ว่าจะเป็นการเล่น point of attack ในการ fight screen หรือว่าจะกลายเป็น wing defense หรือว่าจะเป็นการ switch ปิดตั้งแต่ 1 ถึง 4 ได้บางคน นี่แหละครับคือจุดเด่นอีกจุดหนึ่ง และทำให้โค้ชเลือกใช้เขาได้ไม่ว่าจะสถานการณ์ไหนก็ตามครับ อย่างการเล่นเป็น point of attack เนี่ยครับ ตัวเขาก็ได้รับหน้าที่อยู่บ่อยครั้ง ไม่ว่าจะต้อง fight screen เอยหรือว่าตามประกบผู้เล่นที่ถือบอลต่างๆ เอยพอลจอร์จก็ได้รับหน้าที่นี้บ่อยครับ หรือว่าจะเป็น wing defense ครับ ได้รับหน้าที่ไปปิดปีกของอีกฝั่งที่เก่งๆ ตัวเขาก็ทำมาแล้วเช่นกันครับ อย่างเช่นช่วงที่เล่นกับคลิปเปอร์เนี่ย บางทีเขาก็ให้ทางด้านของคาวายเลโอนาร์ดไปเป็น helper แล้วก็ให้พอลจอร์จเนี่ยแหละครับไปปิดตัวถือบอลที่เป็นปีกแทน หรือจะเป็นการสวิชครับ ก็มีหลายครั้งครับที่สวิชไปปิด 1 บ้าง 2 บ้าง 3 บ้าง 4 บ้าง ทำจนเป็นกิจจลักษณะครับ ตรงนี้ทางด้านของพอลจอร์จก็ทำได้ เพราะฉะนั้นไอการที่เขาเนี่ยสามารถฟิตกับทุกๆ scheme อย่างนี้เนี่ยครับ มันคือสิ่งในฝันของโค้ชหรือว่า GM หลายๆ คนเลย เพราะฉะนั้นนะครับ ถ้าจะให้สรุปง่ายๆนั่นก็คือพอลจอร์จ easy to fit มากๆนะครับ ไม่ว่าจะเกมรุก หรือว่าจะเกมรับ จะเป็นเกมรุก scheme ไหน จะเป็นเกมรับ scheme ไหน เขาก็สามารถลงเล่นให้กับโค้ชหรือว่า GM คนนั้นได้ทั้งหมดครับ มันคือความ versatility ความอเนกประสงค์ที่มีประสิทธิภาพ ตรงนี้แหละครับ คือเรื่องที่เรากำลังจะบอกว่าทำไมเขาถึงเป็นปีกในอุดมคติ
Earlier in the shot clock. Paul.
ก่อนจะจบคลิปนี้นะครับ ผมอาจจะต้องแก้ไขเผื่อใครเข้าใจผิดก่อน ผมไม่ได้บอกว่าเขาเก่งเท่าคาวายทางด้านของเททัมหรือว่า lebron james อะไรแบบนี้นะครับ แต่ผมแค่จะชี้ให้เห็นถึงประเด็นว่าพอลจอร์จนั้นมี threat ที่หลากหลายมากๆจริงๆและยังมีประสิทธิภาพด้วย แล้วเขาก็เป็นคนที่ผมคิดว่าผู้เล่นหลายๆ คนค่อนข้างจะเอื้อมถึง คุณไม่ต้องมีแขนและมือที่ยาวเหมือนคาวาย คุณไม่ต้องมีร่างกายอันวิเศษวิโสนะครับเหมือน lebron james แต่ว่าคุณสามารถเป็นพอลจอร์จได้ เพราะฉะนั้นตรงนี้ครับมันจึง represent ความเป็นอุดมคติได้อย่างดีนั่นเองครับ